พระวินัยปิฎก บรรจุอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 1 ถึง 8 มีเนื้อหาสาระโดยย่อดังนี้ 1. มหาวิภังค์ว่าด้วยสิกขาบทหรือศีลของพระภิกษุ227 ข้อ คือปาราชิก4 สังฆาทิเศษ13 อนิยตะ2 นิสักคียปาจิตตี30 ปาจิตตี92 ปาติเทสนียะ4 เสขิยวัต75 อธิกรณสมถะ7 เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสิกขาบทในปาติโมกข์หรือภิกขุปาติโมกข์ 2. ภิกขุณีวิภังค์ ว่าด้วยสิกขาบทของนางภิกษุณีหรือภิกขุณีปาติโมกข์311 สิกขาบท 3. มหาวรรค เล่าเรื่องตั้งแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เสด็จออกไปประกาศพระศาสนา การประทานอุปสมบทแก่ผู้มาขอบวช พูดถึงการอุปสมบท อุโบสถ การจำพรรษา เครื่องหนัง เภสัช กฐิน จีวร นิคหกรรม การออกจากอาบัติ การระงับอธิกรณ์ การทะเลาะวิวาท และสามัคคี 4. จุลวรรค ว่าด้วยการบัญญัติปลีกย่อย เรื่องเสนาสนะ สังฆเพศ วัดปฏิบัติต่างๆ การงดสวดปาติโมกข์ เรื่องกำเนิดและพัฒนาการของภิกษุณีสงฆ์ ลงท้ายด้วยประวัติการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง 5. ปริวาร ประมวลเรื่องเบ็ดเตล็ดเกี่ยวกับสิกขาบทของภิกษุและภิกษุณี เป็นคู่มือศึกษาพระวินัย นำเสนอโดยแต่งเป็นคำถามคำตอบเพื่อให้เข้าใจแจ่มแจ้ง พระวินัยปิฎกมีการแบ่งอีกอย่างหนึ่งคือ อาทิกัมมิกะ ปาจิตตี มหาวรรค จุลวรรค และปริวาร ย่อเพื่อจำง่ายว่า อาปามะจุปะ ดังนี้ อาทิกัมมิกะ ว่าด้วยสิกขาบทเกี่ยวกับอาบัติหนัก คือปาราชิก สังฆาทิเศษและอนิยตะ ปาจิตตีว่าด้วยสิกขาบทเกี่ยวกับอาบัติเบา ตั้งแต่นิสักคียะปาจิตตีจนถึงเสขียะ รวมตลอดถึงภิกขุณีวิภังค์ทั้งหมด มหาวรรค ว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์10 คันธกะหรือ10 ตอน จุลวรรค ว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์อีก12 ตอนสุดท้าย ปริวาร ว่าด้วยเรื่องปลีกย่อยหรือคู่มือศึกษาพระวินัย บรรจุคำถามคำตอบสำหรับซักซ้อมความรู้ความเข้าใจพระวินัย ข้อสังเกตบางประการและจุดที่ควรเน้น 1. สถาบันสงฆ์เกิดและพัฒนาขึ้นเพราะกระแสสังคมผลักดัน พระพุทธเจ้าไม่ได้กำหนดรูปแบบตายตัวเพียงวางไว้หลวมๆว่า ผู้บวชต้องประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติอย่างไรบ้างไม่มีรายละเอียด ผู้มาบวชระยะแรกเป็นผู้เบื่อโลกแล้วจึงไม่ต้องมีสิกขาบทหรือศีลว่าจะต้องทำอะไรไม่ทำอะไร เพราะทำถูกต้องโดยอัตโนมัติแล้ว พิธีบวชทำง่ายๆเพียงตรัสว่าเอหิภิกขุจงเป็นภิกษุมาเถิดก็เสร็จพิธี คุณสมบัติผู้บวชก็ไม่ได้กำหนดแน่ชัด ต่อเมื่อมีผู้อายุน้อยอย่างพระโอรสคือพระราหุลมาบวชจึงกำหนดอายุและวางคุณสมบัติอื่นๆด้วย สิกขาบทไม่ได้ตรัสขึ้นสำเร็จรูปเหมือนกฎหมาย หากตราขึ้นหลังมีการทำผิดแล้วมีขั้นตอนดังนี้ 1. มีผู้ประพฤติไม่สมควรแก่สมณะชาวบ้านตำหนิติเตียน 2. เรื่องรู้ถึงพระพุทธองค์ทรงเรียกมาสอบสวนท่ามกลางสงฆ์ เมื่อยอมรับสารภาพทรงตำหนิและทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามทำเช่นนั้นอีก ผู้ทำผิดคนแรกไม่เอาผิดเรียกว่าอาธิกัมมิกะแปลว่าต้นบัญญัติ ในวงเล็บเป็นที่อ้างอิงในทางชั่ว ขั้นตอนนี้เรียกบัญญัติ 3. เมื่อมีการล่วงละเมิดอีกเพราะมีช่องโหว่บางอย่างก็ทรงบัญญัติเพิ่มเติมเรียกว่าอนุบัญญัติ 4. หลังบัญญัติแล้วถ้ามีการทำผิดสงฆ์ไม่สามารถตัดสินได้ พระพุทธเจ้าทรงวินิจฉัยเป็นเรื่องๆให้เป็นแบบอย่างการตัดสินใจในการต่อมา เรียกว่าวินีตวัตถุ 5. สิกขาบทวิภังค์และปทภาชนี ให้คำนิยามและอธิบายความของศัพท์ยากตลอดถึงตั้งสมมุติฐานว่าถ้าทำอย่างนั้นๆจะผิดหรือไม่ 6. ข้อยกเว้น สิกขาบทแต่ละข้อมีข้อยกเว้น เช่นไม่มีเจตนาไม่ผิด วิกลจริตไม่ผิดเป็นต้น อาบัติและการต้องอาบัติ 1. ปาราชิก อาบัติหนัก ทำแล้วขาดจากความเป็นภิกษุทันที 2. สังฆาทิเศษ อาบัติหนักรองลงมา ทำผิดแล้วต้องให้อยู่กรรม 3. ถุลลัจจัย อาบัติหนักรองลงมาจากปาราชิกและสังฆาทิเศษ เกิดขึ้นเมื่อตั้งใจจะละเมิดอาบัติสองอย่างนั้นแล้วทำไม่สมบูรณ์ เช่น ตั้งใจจะฆ่าเขาแต่เขาไม่ตาย ต้องถุลลัจจัย บางทีเรียกอนิยตะแปลว่าไม่แน่ แต่อนิยตะไม่ใช่ชื่ออาบัติ 4. ปาจิตตี อาบัติเบา ทำผิดแล้วลงอาบัติตก 5. ปฏิเทสนียะ ความผิดที่ต้องแสดงคืน คือต้องอาบัติเกี่ยวกับบุคคลใดให้แสดงกับบุคคลนั้น 6. ทุกกฎ อาบัติเบา ส่วนมากเกี่ยวกับมารยาทต่างๆที่ไม่เหมาะสม 7. ทุพภาสิต พูดไม่ดี อาบัติเบาเกิดจากความผิดพลาดในการพูดไม่เหมาะสม จุดประสงค์ของการบัญญัติสิกขาบท ประโยชน์แก่พระสงฆ์โดยส่วนรวม เพื่อความดีงามของพระสงฆ์ เพื่อความผาสุกของพระสงฆ์ ประโยชน์เฉพาะบุคคล เพื่อขจัดคนหน้าด้าน เพื่อความผาสุกของผู้ทรงศีล ประโยชน์คือความดีงามแห่งชีวิต เพื่อป้องกันความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เพื่อขจัดความเลวร้ายในอนาคต ประโยชน์แก่พุทธศาสนิกชน เพื่อให้เกิดความเลื่อมใสแก่ผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส เพื่อให้ผู้เลื่อมใสแล้วเลื่อมใสยิ่งขึ้น ประโยชน์แก่พระศาสนา เพื่อความดำรงมั่นแห่งพระสัทธรรม และเพื่ออนุเคราะห์พระวินัย คือสนับสนุนความมีระเบียบวินัย กำเนิดภิกษุณีสงฆ์ นางประชาบดีโคตมีทูลขอบวช เบื้องแรกทรงปฏิเสธ ต่อมาทรงบวชให้ตามที่พระอานนท์กราบทูลขอ โดยให้ปฏิบัติตามเงื่อนไข8ข้ออย่างเคร่งครัด หรือที่เรียกว่าครุธรรม8 ข้อน่าพิจารณาคือเหตุผลที่ทรงปฏิเสธในเบื้องต้น และคำถามที่ว่าพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนาไม่สนับสนุนเหรอที่ไม่อนุญาตให้สตรีบวช จริงหรือไม่เป็นเรื่องพึงพิจารณาอย่างรอบคอบรอบด้านก่อนจะสรุปอะไรง่ายๆ ได้เรียนรู้เทคนิคและวิธีการปกครองสงฆ์และการแก้ปัญหาของพระพุทธเจ้า 1. คนหมู่มากต้องมีวินัย วินัยจึงบัญญัติสำหรับปกครองคนหมู่มากให้เรียบร้อย 2. การบัญญัติวินัยทรงดูกฎหมายทางโลกด้วย ทรงปรึกษานักกฎหมาย และทรงให้มีประชาพิจารณ์ด้วย 3. ทรงให้แก้ไขลดหย่อนและเพิ่มความเข้มงวดเพื่อความเหมาะสม 4. คำนึงถึงปัณณติวัชชะและโลกวัชชะเพื่อความสมบูรณ์ของข้อปฏิบัติ สำหรับคำว่าปัณณติวัชชะ หรือปัณณติกวัชชะ คือโทษทางพระวินัยตำหนิ ส่วนโลกวัชชะคือโลกติเตียน ข้อสังเกตบางประการและจุดที่ควรเน้นสองข้อสุดท้าย คือในวินัยปิฎกมีพุทธประวัติตอนตรัสรู้จนถึงประกาศพระศาสนาอย่างละเอียด และมีการสังคายนาสองครั้ง การบันทึกสังคายนาไว้เพียงสองครั้ง ทำให้สันนิษฐานว่าระยะเวลาที่พระธรรมวินัยได้แตกออกเป็นปิฎกสามปิฎกมีขึ้นก่อนสังคายนาครั้งที่สาม และถ้ามีภายหลังสังคายนาครั้งที่สาม คงถูกบันทึกไว้ด้วย ประมาณเวลาคร่าวๆของกำเนิดพระไตรปิฎกคือระหว่างพุทธศตวรรษที่2ถึง3